สวัสดีค่ะ วัดป่ามหาชัยค่ะ สมุทรสาครค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมโบสถ์มหาอุดนะคะ จิตรกรรมเบญจรงค์ค่ะ ไปด้วยกันนะ ตรงส่วนของพิพิธภัณฑ์นะคะ เป็นนิทรรศการค่ะ เป็นนิทรรศการ วัดป่ามหาชัยค่ะ กำลังจะถึงแล้วนะคะ เขตวิสงครามมสีมา โอ้ โอ้โห นี่บัวบัวใบใหญ่ไปเริ่มเลยค่ะ นี่ แสงสวยมากนะคะ พระอาทิตย์กำลังมาเลย
เจ้าไปเสนอแล้วก็มีคน
โอ้ดอกบัวใหญ่เริ่มเทิมค่ะ โบสถ์มหาอุดค่ะ เสาเป็นสแตนเลสใช่ไหมคะหลวงพ่อ หลังคาก็สแตนเลสค่ะ เสามา กุฏิ
ว่า
ที่จริงก็ต้องคัดเหลี่ยม
ไม่ใช่ไอ้ตัวนี้ไหม
เขาจะต้องคัดเข้ามา ถ้าขัดข้างในได้ดีๆนี่จะสวยมากเลยครับนี่
เฮ้ยเป็นอยู่ในธรรมชาติ
ติดได้ ตรงไปธรรมชาติป่ะครับ
เออ
นี่มันจะคัดเป็นสีไหม
นี่คือลายเบญจรงค์นะคะ เล่าเรื่อง โอ้ใครนะช่างเขียนลาย
ประเทศไทยเนี่ย แผนที่ประเทศไทย
อ๋อ ใช่เป็นรูปแผนที่ประเทศไทยด้วยค่ะ ไทยเราเป็นเมืองพุทธนะนะ แล้วตรงที่บัวบัวตรงนี้เป็นไม้ ไม้แล้วก็ อืม
นี่อีกต่างหากกันนี่สวย
อ่า
ได้ยินไหมครับ
โอ้โหเฮ้ยยังไม่ เออยังไง
ไปกินกันขนาด
ที่ข้างในก่อนมัน
ด้านด้านในเสาเป็นสแตนเลสหมดเลยนะคะ
ดูพื้นก่อนดูพื้น
โอ้โห พื้นไม้ โอ้ โอ้เป็นลาย ตัวนี้ทำเป็นคริสตัลเหรอ หรือว่ายังไงเนี่ย
เป็นเป็น
โอ้มีปลา โอ้อันนี้ปลานะคะ อันนี้ลายในอันนี้
บ่เกี่ยว
แจ็คซี่ซี
เพิ่นเซาะร่องด้วยกัน อันนี้เป็นเซรามิกไหมคะหลวงพ่อ หรือเขาเรียกอะไรคะ
น่าจะเป็นนี่ แต่มีห้องห้องนี่
ด้านหลังของพระประธานก็เป็นการเล่าเรื่องค่ะ เป็น เหมือนกับงานเขียน เบญจรงค์อะค่ะ องค์พระ
รดน้ำต้นไม้ครับ
นี่พวกนี้รถโฟว่าจะเอาลงอยู่นี่
ไหนตัวนี้ เอาลงเรื่องเด็ด หาบวชนะ
ทางบน
เออก็ดีเห็นแล้ว
ไปกี่ว่า
ที่มากราบกับมาชมโบสถ์มหาอุดกับหลวงพ่อมหาทองใบนะคะ
ไปกี่ว่าไงรู้กันนี่ เอาตายแล้วบอก ว่าพุทธบาท
กับคุณนนท์ค่ะ อานนท์ค่ะ เก็บใบบัวด้วย
นี่แม่แล้วถึงหน้า ดอกว่า
ไปไปเบิ่งใกล้ๆกันบ่ล่ะ
เจ้าก็ไปส่ง
นั่นแหละเราสิได้อ้อมไป เรียกบัวอะไรไม่รู้นะ